กัดแล้ว โอ้โหตัวเล็กครับตัวนี้
Okay.
แต้มที่หนึ่งครับ วันนี้เที่ยงกว่าแล้วเพิ่งจะได้ปลาใช้หนอนยางครับผมแต่เล่นบนผิวน้ำ
Okay.
ตัวก็ไซส์ประมาณป๊อกไซส์ป๊อก วันนี้เราอยู่กันที่บางปะมาสุพรรณบุรีนะครับ สมายสวยมาก โอเค ฝากด้วยครับ กัดโคตรแรงเลยตัวนี้ เรียบร้อย ตัวที่สองครับ
Okay.
โอ้ยสะดุ้งเลยตกใจเลย อุ้ย โอ้โห เห็นมันจิบน้ำอยู่ครับตัวเนี้ย
Okay.
นะ หนอนยางอีกแล้วครับเล่นบนผิวน้ำโหทะลุกระโหลกไปเลยตัวนี้แผลฉกรรจ์
Okay.
ได้เรื่องครับไซส์สวย นะ สนุกแน่วันนี้ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับผม นะฮะตามดูเหยื่อเยินหมดแล้วปากเปิดเบี้ยวไปหมดแล้ว
Okay.
มัดพันตะกั่วฟิลเพื่อให้น้ำหนักมัน ตีได้ไกลกว่าเดิม นะ ตัวเบ็ดก็ยังใช้งานได้อยู่เหยื่อก็ยังคงสภาพ ประมาณ 50% ปากฉีกไปหมดแล้ว
Okay.
แต่ครับเดี๋ยวตามต่อ <laughs> เป็นไง
Okay.
เป็นไงเป็นไง หมกอยู่ใต้นู้นเหรอ ยกแม่งเลย เอาเหยื่อกันเล่น เอ้ย นี่นะครับหนอนยาง
Okay.
เล่นผิวน้ำ อุ้ย ตีไปครับสายพาดกับกิ่งไม้แต่เหยื่อมตกน้ำพอดี
Okay.
กัดเลยตุ้มเลย สุดยอดดุจริงตัวนี้ นะ คางแตกไปเลยแผลฉกรรจ์อีกแล้วมีแต่แผลฉกรรจ์นะครับถ้าใช้ตัว ถ้าเล่นแบบนี้นะ
Okay.
สังเกตมา หลายครั้งละแผลแตกมั่งแก้มแตกทะลุกะโหลกมั่ง ใช้สวยเดีย โอเคฝากด้วยครับผม สนุกมาก โอ้ยกัดโคตรแรง
Okay.
โอ้ อะไรของมันวะเนี่ย
Okay.
โอ้โหกัดโคตรแรงเลยตัวเนี้ย ไซส์ดีด้วย โมงไปเลย โอ้โห
Okay.
โอ้โห เปลี่ยนมาใช้กบยางนะครับตัวนี้ ดูไซส์ นะกบยาง ลงเข้าไปในคอเลยตัวนี้โอ้โหกัดแรงมาก สุดยอดเลย เนี่ยตั้งแต่ขี่รถตกปลา เส้นนี้มานะ ไม่เจอใครจอดตีปลาเลยวันนี้ไม่เจอนักตกปลาเลยวันอาทิตย์ด้วย โอ้สุดยอดครับ หมาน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  ตัวเล็กครับ ตัวเล็กแต่ก็มีแต้มใช่ไหม โอ้โห กบยางอีกเช่นเคยตัวเล็กครับตัวนี้ นะ โอ้ยทะลุคอไปเลยแผลฉกรรจ์อีกแล้ว นะ สุดยอดครับ หมายบัวนี่สุดยอดจริงๆนะ นั่นไงสูบอีกแล้ว โอ้โหหมาอีกตัวแล้วครับผม โคตรหมาเลยวันนี้ โอ้ยไซส์ดีไซส์ดี
Okay.
ไซส์ดี งัดอย่างเดียวเลยคันแอร์เกียร์แอคคอร์นาโน
Okay.
กบยางแผงฤทธิ์อีกแล้ว นะ ตัวเดิมเลยครับเดินมาตีปุ๊บแดกปั๊บเลยไม้เนี้ย สุดยอด กับไม้บัวน้ำน้อยๆดู สุดยอดอ่ะเนี่ย โอ้โหกบยางครับผม สุดยอด บางปะม้าโคตรมันเลยวันเนี้ย มาครับ มาหาต่อ ดูซิว่าจะมีอีกไหม
Okay.
จะบอกเลยว่าปลาน้อยเอ้ยไม่ใช่ ปลาเยอะแต่ไม่มีคนตกเลยตรงเนี้ย มีผมคนเดียวเนี่ย มาอีกตัวแล้ว <laughs> เอ้ยโอ้โหหลุด โอ้โหเรียบร้อยครับหลุดครับ เสียดาย โอเคครับเอาใหม่ อุ้ย อุ้ย อะไรของมันวะ <laughs> อย่าว่าน้อง โอ้ หมาเต็มเลย ไม่นะ อย่าลงมานะ <laughs>
Encontré al patito Juan.
เรียบร้อยโอ้โหไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ เห็นพอดีครับตัวนี้
Okay.
เห็นมันพอดี ไซส์ใหญ่เลยตัวเนี้ย โอเค เห็นมันกำลังไอ้นี่พอดีเลยว่ายมาพอดีเลย น้ำแค่ คืบเดียวเอง
Okay.
หนอนยางนะครับหายไปแล้วหนอนยางเหลือแต่ตัวเบ็ด กับปลาช่อนไซส์เนี้ยโอ้โหอ้วนตุ๊บเลยอะ คือน้ำมันตื้นนะ เนี่ย น้ำมันตื้นมาก ก็เห็นว่ามันกำลังเลื้อยมาอยู่นะมันว่ายมาเรื่อยๆเสร็จปุ๊บเราตีตรงเหยื่อไปดักหน้ามันเลย มันพุ่งมาช้าเลยปุ๊บเรียบร้อยวัดเลยไม่ต้องส่งเรียบร้อยสุดยอด ต้องเผาแล้ววันนี้สุดยอดครับ
Okay.
อยู่ว่าไม่รู้ว่าอยู่เว้ย น่าจะใหญ่อะ ไม่ปลาใหญ่ก็ผัก แต่เมื่อกี้มันดิ้นอยู่นะ เงียบไปเลยวะ โอ้ดิ้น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  โอ้โห
Okay.
ไซโล โอ้โห เป็นไงครับ ลากเลย หนอนยางลากบนผิวน้ำ ได้เรื่อง
Okay.
โทฟี่ของวันนี้แล้วมั้งวันนี้ ดู มาสุดยอด โอเคครับผม แปะซะตรงนี้ โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ เรียบร้อย กระส่งปะเนี่ย กัดตุ๊บตับตุ๊บตับ นี่ตัวเล็ก โอเคครับได้เวลากลับบ้านแล้ว วันนี้ผมอยู่ที่บางปะมา ก็ปลากัดโคตรดีเลยวันนี้
Okay.
นะใช้หนอนยางกับกบยาง ก็อย่าลืม กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคงจะต้องมาซ้ำอ่ะที่เนี่ยปลาดี ปลากินดีมาก โอเคครับไป